อุ้ยอันนี้เรามาหาด Kata ครั้งแรกเลยอ่า Kata ตัวเองใจดีไหมโอ้ อันนี้คือแกล้งใช่ไหม โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะ ก็จะอยู่ที่นี่ห้าคืนด้วยกัน นั่นคือ Kata บายดี อยู่ใกล้ๆหาด Kata เลยเดินแค่ สามสี่ นาทีก็ถึงแล้วเนาะ ก็ที่นี่มันจะเป็นแนวเหมือนแบบเกสต์เฮาส์มีใช้พื้นที่ส่วนกลางด้วยกันนะ แล้วก็เจ้าของก็เป็นคนแบบท้องถิ่นอะคือรอบนี้มาคนเดียวไง แล้วแบบ <laughs> ถ้าต้องจองโรงแรมมันก็จะแพงเกินเนาะ ก็เลยเลือกอยู่แบบง่ายๆ สบายๆ เพราะว่าปกติไม่ค่อยอยู่ในห้องอยู่แล้วอะเออเวลามาที่ไหนก็ออกไปข้างนอกเนาะ ไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น แล้วก็กลับมานอนแค่นั้นเธอที่พักก็จะเป็นแค่ที่ซุกหัวนอนเฉยๆ เผื่อว่าใครสนใจจะมาเที่ยว Kata ก็มาพักที่นี่ได้นะคะ เจ้าของใจดีมาก ชื่อนะแซมนะ อันนี้คือ Kata บายดีนะคะ ที่พักของเรา บรรยากาศเหมือนบ้านอบอุ่นเข้าไปข้างในก็จะมีแบบสิ่งที่คนเขียนไว้ตามผนัง น่าจะเป็นแขกที่มาพักเต็มไปหมดเลยนะ เมื่อกี้ตอนเดินลงมาก็เจอกับนาแซมนะคะนาแซมบอกว่าช่วงนี้ร้านแถวนี้ก็จะปิดหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมา เราก็เห็นได้เพราะสภาพมันแบบเงียบมาก อันนี้คือบรรยากาศแถวนี้ ปิดหมดจ้า มีร้านแว่นหนึ่งเปิดอยู่ ก็อันนี้ก็ปิด ปล่อยให้เช่าด้วย แม่ขนาดเซเว่นยังปิดเลยอะตายแล้ว อุ้ยตายแล้ว อันนี้ก็ปิดเหมือนกัน พวกเอเจนซี่ท่องเที่ยว พี่ตูน เซเว่นทำไมปิดล่ะคะ พี่ตูน พี่ตูนยังให้กำลังใจอะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวภาคใต้นะคะ สู้ๆนะคะ ช่วงนี้ โอ้ นี่หรือหาด Kata โห คนเล่นเซิร์ฟเต็มเลยอะลอยกันอยู่ รอคลื่นนะคะ อุ้ยอันนี้เรามาหาด Kata ครั้งแรกเลยอ่า Kata น้ำสีฟ้าอยู่นะ แล้วคลื่นมันดีมากเลยอะโอ้อยากเล่นอู้นี่ไงนี่ไงแผ่นเซิร์ฟเดินเดินเฮ้ย เรามาเพื่อเธอเลยนะ รู้เปล่าว้าว คนเยอะไหมเนี่ย ดูทรงแล้วแถวนี้ก็คงไปได้เท่านี้ จริงอ่ะ เราก็อยากเล่นเลยเหมือนกันนะ Flowrider เนี่ย แต่ว่า อดใจอดใจรอพรุ่งนี้ทั้งวันดีกว่าพันแปดแปดสิบ พอถ้าเล่นเลยตอนนี้ชั่วโมงละหกร้อยเก้าสิบไม่คุ้มกะไม่คุ้ม ตอนนี้ก็รอน้องคนหนึ่งนะคะ น้องเขา เออ ตกใจ ขอโทษ เออถึงไหนละ ก็เป็นน้อง subscriber ช่องเราเองนะคะ ดีใจมีคนดูช่องนี้ด้วยเหรอ <laughs> ก็นั่นแหละน้องเขาอยู่ภูเก็ต แล้วก็ทักมา ก็ว่า เออ เจอกันไหม เราก็เออไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว ก็เจอเจอก็ได้ เจอก็ได้ <laughs> เจอน้องแล้ว <laughs> น้องโทรมาเราไม่ได้ยิน <laughs> ขอโทษ โทรมานานยังอ่ะ อ๋อหนึ่งนาทีที่แล้วหนึ่งแล้วจะโอ้หกนาทีที่แล้ว นานด้วย ตายแล้ว เราก็นั่งเด๋ออยู่ริมหาด <laughs> ไปไหนกันดี ได้หมดค่ะ ได้หมดด้วย อุ้ยตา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 ย ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินจริง โอเค น้องบอกจะพาไปเดินตลาดปะอันนี้ชื่อว่าตลาดชีวา ชีวานะคะ โอ้ สวยจัง จัดที่คาดผมมานะคะ เห็นแล้วมันตลกดี เอาไว้ใส่เวลาแบบว่าจะล้างหน้า <laughs> เปิดหน้า ตอนนี้โยโกะกำลังจะพาไปปู้ยี่ปู้ยำ <laughs> กำลังขึ้นเขา เข้าไปในป่า ไม่รู้จะไปโผล่ที่ไหน จะพาไปไหนคะ
พาไปฆ่า
เอ้ย ก็ตอนนี้มาอยู่ที่เขารังตรงนี้เป็นจุดชมวิวเนาะ ปกติเขาจะมากันตอนกลางวันใช่ไหม แต่ว่าที่นี่เขาว่าสวยตอนกลางคืน
Not feeling any less song. I promise myself to treat myself. I will sit a nearby time. Climbing to the top, I throw myself up in an effort to make it clear to me. Everyone's like when you shadow flash down.
Well, hey, so much I need to say. Been lonely since the day, the day you went away. So sad but true, for me there's only you. Been crying since the day, the day you went away.
Yeah, yeah, yeah.
วิวสวยมาก
Holding on your
เฮ้วาร์ปกลับมาที่ห้องไม่โฟกัสอีกแล้ว เอ <laughs> คือแบตหมดทุกคน <laughs> ขออภัยด้วย ไม่ได้เอาแบตไปอีกแล้ว ก็ล่าสุดที่อัดได้ก็น่าจะเป็นตอนที่อยู่เขารัง เออ ขึ้นไปชมวิวดิเขารังตอนกลางคืน ไฟสวยมาก แล้วก็ข้างบนจะมีเหมือนเป็นโดมสักอย่าง แล้วเขาก็เออร้องเพลงเล่นดนตรีกัน เราก็ไปแจมอีกแล้ว <laughs> สายแจมตลอดพอกลับมาก็เจอน้าแซมนะ แล้วก็ชวนคุย คุยไปคุยมาคือปาไปแบบหลายชั่วโมงมากอะ <laughs> คุยกันสัพเพเหระมากจากเรื่องแบบธุรกิจเรื่องงาน เรื่องชีวิต เรื่องการเมือง <laughs> ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วพรุ่งนี้เราจะไปสอบกัน เย้ไป เฮ้ Good morning นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาอะไรกินแล้วก็จะไปเซิร์ฟแล้ว แต่ว่าวันนี้คงเซิร์ฟในคลื่นเทียมที่ Surf House หรือว่า Flowrider นั่นเอง ไม่รู้ว่าจะมีอะไรกินบ้างหรือเปล่า แต่ตอนนี้มีร้านอาหารอินเดียว่าจะลอง ไก่มาซาล่านะ แล้วก็เขาให้อะไรมาด้วยก็ไม่รู้ วาซาบิหรือเปล่า <laughs> มีข้าวแล้วก็มีน้ำสับปะรดคั้น แต่สภาพเหมือนปั่น เจ้าถิ่น เฮ้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Surf House Phuket นะ สาขากะตะ นี่ก็เป็น Flowrider อยู่ข้างหลังเรา น้องเสื้อแดงคนนี้เล่นเก่งมาก พี่พนักงานบอกว่าไปแข่งมาได้แชมป์ด้วยนะจ๊ะ เลิศ แล้วข้างหลังก็จะเป็นหาดกะตะ วิวหาดกะตะ เลิศมาก คือเซิร์ฟไปก็เห็นวิวทะเลไปนะ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้คนยังน้อยอยู่อ่ะ อาจจะเพราะมันกลางกลางวันอยู่มั้ง เย็นๆ อาจจะมีคนเยอะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เอ ตอนนี้ก็เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงอ่ะจนถึงสองทุ่มอ่ะ ก็มีพักบ้างแหละ กินคงกินข้าว อันนี้ก็ <laughs> มืด ให้ดูทะเล มืดเลยนะ แล้วพอเราจะกลับนะ พนักงานเขาก็แบบทักว่า เออ จะกลับกลับยังไง พักไกลไหม บอกพักแถวนี้เองเดินห้านาที แล้วเขาถามจะเดินไปหรอ เราก็แบบแอบลังเล เออ เราไม่มีรถ <laughs> ก็คงต้องเดิน แล้วช่วงนี้มันไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมันก็เปลี่ยวไง เออ พนักงานเขาก็เลยอาสาจะไปส่งนะคะ ใจดีมากเลย ขอบคุณนะคะ กลับไงอ่ะ พอดีว่าน้องๆที่เล่นด้วยกันเขาก็อาสาไปส่งเหมือนกัน <laughs> แล้วเห็นน้องเอากระบะมาแล้วเราก็ไม่ได้เปลี่ยนชุดตัวเปียกก็เลยกะจะนั่งไปด้วย อ้าวทำไมเรามาเนรเทศมานั่งกันสองคนล่ะ <laughs> เอ้ย ไม่ได้นั่งหลังกระบะมานานมาก
เก่งไปคนเดียว ไปคนเดียวยังไม่ค่อยกล้าบางที
อันนี้คือแกล้งใช่ไหม
รอบหน้ารอบหน้าถ้าไป Memory เอ่อ direct มาได้ไอจีถ้าใช่ใช่ผมผมเปิดที่พัก
อ๋ออยู่แถวนั้นเหรอได้ได้ได้
เปิดเปิดที่พักอยู่ที่
อันนี้คือเขาแกล้งหรือเขา
ไม่ไม่ไม่เบรกเบรก
หมายถึงว่าขับ
เนี่ย
ปกติขับอย่างนี้จริงๆเหรอ
ใช่
เออ
ผมเปิดที่พักอยู่ที่เขาหลัก
อ๋อ เขาหลักเอาโฆษณาค่ะ ที่ไหนนะคะ
เอ่อ grandfather เขาหลักครับ
โอเค
ต้อนรับครับ
เฮ้ย ใช่ไหม ใช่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 
ชุบนะครับ
ถึงแล้ว ใกล้มาก ขอบคุณนะทุกคนบ๊ายบาย
ด้วยกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แฮ่ถึงแล้ว มืดเชียว
ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็หิวมาก คือระหว่างวันกินแค่สลัดไปจานเดียวเองอะเออ ก็เลยสั่งอาหาร เพราะว่าร้านแถวนี้มันปิดหมดแล้วมันเงียบมาก ก็เลยสั่งทาง Grab เนาะ คือจริงๆอะมัน หกสิบ บาท ค่าส่ง สิบ บาท แต่ว่ามันมีโปร มีโค้ด มีอะไรก็ไม่รู้อะลดอีก สามสิบ บาทเหลือ สี่สิบ บาทเอง ถูกมาก ทรีโอ ขนมจีนปักใต้ แต่เราสั่งกะเพราหมูราดข้าวไข่ดาว เออ เป็นงอง นะ พี่เขากำลังมาส่ง หิวมากครับพี่ ดูจ่ายผ่านแอปไปแล้วใช่ไหม ขอบคุณนะคะพี่ เราเพิ่งสังเกตเห็นว่า น้าแซมเปิดพัดลมให้พี่ทองนอนด้วย น่ารัก มาแล้วนะคะ ข้าวกะเพราไข่ดาวเรากล่องเริ่มเลย แต่ว่าฮือเป็นกล่องโฟมอ่ะ โอ้ มีพลาสติกอีกข้างใน อ๋อ ขอโทษนะคะ สิ่งแวดล้อม คือจริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาว หกสิบ บาทที่ภูเก็ตนะ เพราะว่าเคยมีความรู้สึกว่าภูเก็ตเป็นเมืองที่แพงทุกอย่างแพงราคาต่างชาติเงี้ย แต่ว่าพอได้มาจริงๆมันก็มีบางจุดบางที่บางโซนบางร้านที่มันเป็นราคาคนไทยอ่ะ ก็ถ้าใครมาเที่ยวก็ลองเช็คดีๆแล้วกัน มันก็มีที่มันยังแบบราคา คนไทยรับไหวอ่ะ เออ ไม่ได้แปลว่ามันจะแพงราคาต่างชาติไปซะหมดเนาะ ก็ลองมาเที่ยวดู อืม อร่อย
Good morning ทุกคนสภาพแบบเพิ่งตื่น เมื่อยมาก หน้าบวม เอ่อ ตอนนี้ก็กำลังจะกินข้าวเช้าเนาะ จะออกไปข้างนอกก็แบบร้านไม่ค่อยเปิด ร้านที่มีก็คือร้านอินเดียเมื่อวาน ซึ่งราคาก็เอาการอยู่นะ ก็เลย สั่งแกร็บมากินอีกแล้วนะคะ วันนี้อีกร้านนึง แต่ว่าประทับใจมากตรงที่ว่าเขาใช้ วัสดุที่เป็นมิตรต่อธรรมชาตินะ ทั้งพลาสติกถุงแล้วก็ทั้งถุงพลาสติกสิ เออ แล้วก็กล่องนะ ดีมากเลยนะคะ จากร้าน Enjoy Beach Club and Cafe นะ เดี๋ยวจะให้รีวิวห้าดาวไปเลย นี่นะคะ ข้าวผัดเบคอนคือกลิ่นดีมากเลย เหมือนข้าวสภาพข้าวผัดเด็ก ดูเหมือนง่ายนะจริงๆยาก
ยากค่ะ
<laughs> เล่นยากยาก
ยาก แต่พอถ้าจับจุดได้ก็เป็นเลย แต่ถ้าคนไม่เข้าใจพยายามดัด body แต่ถ้าบางคนเกร็งมากเกินไปก็เล่นยาก คือ first มันต้อง relax แต่มัน relax ยากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรากลัวที่จะล้ม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็น trick ของของพี่เองคือยังไงเราก็ล้ม
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ต้องคุณก็ต้องเรียนว่า body มันฟันยังไง คือคุณต้องหา
ค่ะ
balance ของตัวเอง ผู้ฝึกสอนคุณให้ยืน control board ได้ แต่ผู้ฝึกไม่สามารถบอกได้ว่า balance ของคุณอะเท่านี้กับเท่านี้ เราแค่บอก trick ว่าเท้าหน้าเท้าหลัง
ไม่เลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ลุงที่เล่นน้ำเมื่อกี้ไง
อ้าว
คนเดียวกันค่ะ
คุณลุงเมื่อกี้ที่เล่นด้วยกัน อ้าว
อย่าบอกเลยนะ surf สเก็ตขอบอก
อ้าวอยากเล่นจังเลย <laughs> วันนี้ได้เจอแชมป์โลกด้วย ดีใจจัง
บอร์ดอันแรกของผมผมเล่นรุ่นนี้เลย
<laughs> อ๋อเหรอลายนี้เลยปะ
คนละลายครับ
อ๋อรุ่นนี้ชาอ๋อ
เชฟเชฟเหมือนกัน
วันนี้เล่นปะคะ
เล่นครับผม
โอ้ยได้เห็นเป็นบุญตา
น่าจะเล่นน่าจะเล่นเดี๋ยวมาสอนเดี๋ยวมาสอน
โอ้ติดตามมานานมากเลยในไอจี
ครับ โอ้แชมป์โอ้แชมป์
อัดยังนะ
<laughs> อัดอยู่ค่ะอยู่
ล็อก
อัดอยู่
<laughs> อัดอยู่ค่ะอัดอยู่ค่ะ <laughs> มาแล้วนะคะโบแชมป์ เอา
ใช่ไหมปกติน้ำหนักอยู่นี่ใช่ไหมย่อเข่ามา เวลาเล่นอย่างนี้เมื่อไหร่บอล มาอย่างนี้ ใช่ไหมน้ำหนักมันจะเปลี่ยนจากนี้ มาเข้ากันเข้ากันเลยแล้วก็กดปลายเท้านิดเดียวอ่าแล้วก็ก้มหน้าไว้แค่นั้นเองนะครับแล้วพอเมื่อไหร่บอลหมุนกลับมา กลับมา นี่ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนจากปลายเท้ามาเป็นหน้าแทนแต่ตัวเราต้องเปิดตรงเพื่อเปิดไหล่ฝั่งนี้เพื่อจะให้เรา rotation ตามมาพอมาฝั่งนี้เราก้มหน้า แล้วก็กดปลายเท้า อ่าอย่างนั้นแหละปึ๊บแล้วบอกมันจะ ออกมาให้เองเลย ลองยังลองดู
ฮัลโหล ตอนนี้ก็เล่นเสร็จแล้วนะ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย เราก็กะว่าจะไปหาอะไรกิน แล้วเบียมบอกว่าวันนี้มี Fire Show อยู่ที่สกาบานะหาด Kata ใกล้ๆกับเซิร์ฟเฮาส์ภูเก็ตเลย แล้วก็เดินมาด้วยความเปลี่ยว เพราะว่ามันปิดหมดเลย อาจจะเป็นภาพที่หายากที่ Kata เงียบเชียบขนาดนี้ มาแล้วนะคะ มารับแล้ว เราต้องนะแว้นไปเหรอหรืออะไร
ใช่ครับ
อ้าวนึกว่ามันอยู่ตรงนี้
ไปตรงนี้ใกล้ๆ ใช่เดินไปได้แต่มันน้ำ
โอเค งั้นเดี๋ยวรอ แป๊บนึงนะ ก็เราจะแว้นไป
ไปครับ
เฮ้ย ไปเร็วนะ อี
On the way to Starbucks
<laughs> กาบา ตอนแรกอ่ะ เดินมาเราก็อัดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยเลย แต่ว่ากลายเป็นว่า คลิปหาย อ่า น้องหมา เมื่อกี้เราเจอกัน ไปแล้วลาก่อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยล่ม อุ้ย เอาล่มมาด้วย คือไม่ได้กลัวว่าฝนตกอะไรหรอก แต่ว่ามาคนเดียวไง <laughs> ก็เลยเอามาเป็นอาวุธ <laughs> เพื่อแบบว่าเกิดเหตุฉุกเฉิน เรายังมีอาวุธคู่ใจเป็นร่มของเราเอง <laughs> จิกนะแซมมาเห็นมีอยู่หลายอัน โอเค มาถึงแล้ว ว้าว นี่ไง สกาบา อ๋อ ไม่เห็นป้ายไฟ ริมทะเลเลย เอาจริงถ้าเราเดินมาจากทางนั้นก็ได้ ใช่ไหม ไปฝั่งนู้นดิ แต่ว่าน้ำมันขึ้น
ดีครับ
ดีค่ะ
เอาค่ะ เข้าไปข้างในเดี๋ยวจะร่วงซะก่อน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้ไปเล่นหรือเปล่า
นั่นน่ะ เล่นค่ะ เล่นสามชั่วโมง เหนื่อยเลยค่ะ เมื่อกี้บ้านเราไป
Time I won't take it to the heart, 'cause I know we won't make it out. I've heard it all before. Yeah, tell me what you want, let me hear that I'm the only one. You know that we won't make it out. We've heard it all before.
โอเค วันนี้จะได้ไปเล่นเซิร์ฟในทะเลสักทีนะคะ คือมาหลายวันแล้วแต่ยังไม่ได้เล่นเซิร์ฟในทะเลเลย เพราะว่าอุดรถ เพราะว่าเราไม่กล้าไปเล่นคนเดียวไง ไปคนเดียวแล้วถ้าเราหายไปในทะเล ก็จะไม่มีใครตามเรา <laughs> แต่ถ้าเรามีคนไปด้วยใช่ไหมหายไปยังมีคนแบบเอ๊ะไปไหนวะใช่ไหมก็เลยมากับน้องๆนะ
วันนี้ลมแรงมาก ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ ลงแว็กซ์นะคะ เพราะว่าเวลาเล่นเซิร์ฟ ถ้าแบบว่าบอร์ดมันลื่นก็จะยืนลำบาก เขาก็ต้องลงแว็กซ์ให้มันแบบเหนียวเหนียว ติดเท้านะคะ เอา เออ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ทิ้งช่องแล้วก็ไป ตัวเองใจดีไหมไอ้นี่ก็วิ่งหนี ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อายอายเขาให้เราเล่นด้วย โอ้ เอ้าอย่าไปไกลสิ โอ้
ฮัลโหล ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องนะ เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยสบาย จริงๆรู้สึกไม่สบายตั้งแต่เช้าแล้วตื่นมาแบบมีน้ำมูกแล้วก็เจ็บคอ น่าจะเป็นเพราะเมื่อวานเล่นตากฝน แล้วลมมันเย็นมาก ก็เลยรู้สึกแบบหนาว เมื่อเช้าก็ไปเล่นเซิร์ฟมา แต่ว่าลมมันแรงมาก ออกลำบาก แล้วก่อนกลับก็เจอ บี เอ็ม <laughs> เดินเจอ บี เอ็ม แล้ว บี เอ็ม บอกว่าเขาเล่นกันหัวหาดวันนี้ อ้าวเราก็เอาแล้ว <laughs> เออ เอ็มบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้ไปเล่นหรือเปล่าล่ะ อย่างเงี้ย เออ ก็เลยคิดอยู่ว่าจะไปเล่นดีไหมนะ ตอนนี้ก็จะสี่โมงแล้ว นัดกันประมาณสี่ห้าโมง ก็ดูดูอีกที วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ไม่ใช่ดิ พรุ่งนี้วันสุดท้าย พรุ่งนี้เราจะต้องกลับแล้ว ไม่อยากกลับเลย รู้สึกแบบ เวลาผ่านไปไว อยู่ที่นี่ก็สนุกดีนะ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ เต้ไปหมดเลย นี่มาคนเดียวแต่แบบได้เพื่อนกลับไปเยอะมาก ได้รู้จักคนเยอะมาก โดยเฉพาะคนแถวนี้คือแบบ friendly ใจดีมากๆนะ รู้สึกแบบประทับใจ <laughs> คงจะมาอีกแน่นอน for sure ตอนนี้ก็นั่งรอ บี เอ็ม มารับไปเล่นเซิร์ฟนะฮะ หัวยังไม่ทันหายเปียกเลยเนี่ย จะลงน้ำอีกแล้ว <laughs> เราจะนั่งเขาเรียกอะไรซาเล้งใช่ไหม เราจะนั่งซาเล้งไป แล้วเรา ถึง ถึง นั่งซาเล้งครั้งแรก สวัสดีค่ะ
เฮ้ <laughs> กลับมาแล้วนะ หลังจากที่ไปเล่นเซิร์ฟต่อด้วย Flowrider โอ้โห ถึกมาก ตอนที่เล่นนี่อาการป่วยหายไปเลย แต่พอกลับมาอาบน้ำเสร็จเท่านั้นแหละ สุด พรุ่งนี้กลับแล้วว่าคิดถึงภูเก็ตแน่ๆเลย รายงานข่าวแค่นี้แหละค่ะ <laughs> ไปพักแหละ bye เฮ้ สวัสดีวันสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็รอกลับ ไม่มีแผนอะไรมาก ไฟเราต้องส่งทุ่ม จริงๆก็มีเวลาพอจะไปเซิร์ฟไปเล่นน้ำแหละ แต่ว่าเรากลัวจะป่วยหนักไปกว่านี้ เมื่อคืนปวดหัวมาก แต่วันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะ ยังมีน้ำมูกอยู่นิดหน่อย ก็ไม่รู้จะทำอะไร เลยคิดอยู่ว่าจะไปนวด <laughs> แล้วก็กลับเท่านั้นเลย ก็หวังว่าจะ enjoy คลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้ด้วย แล้วหวังว่าถ้าใครที่มีกำลังหรือมีเวลานะ ก็จะมาเที่ยวภูเก็ตหรือพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดตอนเนี้ย คือมันกระทบกันไปหมดอะเนาะ ถ้าใครสามารถก็มาเที่ยวมาอุดหนุนคนที่นี่ก็ดีนะ อืม ช่วยๆกันเนาะ ก็หวังว่าจะได้กลับมาอีกเร็วๆนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ ไปแหละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เฮ้ย